คุณผู้ชมรับชมการออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 26 อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬนะครับ ท่านจุมพจน์ วรรณฉัตรสิรินะครับ ในฐานะประธานกรรมการในการออกรางวัลครั้งนี้ด้วย สวัสดีท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้มีประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬมารับชมกันเยอะมากเลยนะครับ
เยอะมากครับเยอะมากเยอะครับ
ท่านผู้ว่าอยากให้พูดถึงเรื่องของความน่าเชื่อถือและความโปร่งใสในการออกรางวัลหน่อยฮะ
ก็ผมยืนยันได้ว่าทั้งวันนี้เลยนะ
ครับ
ผมยืนยันที่ผมในฐานะการเป็นประธานด้วย ขึ้นไปตรวจสอบทุกอย่างหมดแล้วเนี่ย ผมยืนยันว่าโปร่งใสทุกอย่าง แล้วก็ไม่ท่านไม่ต้องกังวลนะ มีการล็อกเลขไม่มี
ครับ
ครับผม
ท่านได้เห็นทั้งเรื่องของอุปกรณ์ในการออกรางวัลใช่ไหมฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เห็น มีตั้งแต่ตัวลูกบอลต่างๆ
ครับ
ตัวเครื่องในการหมุน ตัวเครื่องในการอะไรต่างๆเนี่ยทุกอย่างผมว่ามีขั้นตอนต่างๆ เพราะได้รับรางวัล ISO มาด้วยนะครับแล้วก็กรรมการที่มาเนี่ยเรามาจากหลายภาคส่วน
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งหลายภาคส่วนทุกคนก็เห็นตรงกันครับ ไม่มีใครแย้งสักคน
ครับ
คือยืนยันว่า โปร่งใสแน่นอนครับ
ครับและแน่นอนในการออกรางวัลสัญจรก็จะมีการนำอุปกรณ์ไปให้ประชาชนได้เห็น
ครับ
ที่หน้าห้องด้วยได้สัมผัสจริงด้วย
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับ
ท่านผู้ว่าวันนี้ไปเห็นประชาชนชาวบึงกาฬมาเยอะแบบนี้รู้สึกไงบ้างฮะอยากจะอวยพรยังไงบ้างฮะนิดนึงครับ
ก็ดีใจฮะแล้วหวังว่ารางวัลที่หนึ่งจะอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ
ครับ <laughs> ครับ
เห็นว่างวดที่แล้วก็อยู่บึงกาฬงวดนี้ขออยู่บึงกาฬอีกสักรอบหนึ่งก็คงไม่เป็นไรนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็
ครับ
วันนี้พ่อแม่พี่น้องสนใจมากนะครับ
ครับ
เรามากันตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะมาดูว่าการออกสลากเป็นไงบ้าง
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งทุกคนน่าจะยืนยันว่ามันโปร่งใส แล้วก็
ครับ
เรามีส่วนร่วมทั้งนั้นนะฮะท่านดูนะฮะวันนี้เตรียมไว้700แต่คนน่าจะมาเกิน
ครับ คนเยอะเลยนะครับ
700คนข้างนอกก็ยังมีอยู่ครับ
ท่านผู้ว่าครับพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวและอยากให้ประชาชนคนไทยทุกคนรวมถึง ทุกท่านเลยมาเที่ยวที่บึงกาฬเชิญชวนหน่อยฮะ
บึงกาฬเราเป็นจังหวัดน้องใหม่เพิ่งตั้งไม่นานนะครับ
ครับ
ซึ่งเรามีจังหวัดที่เรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่เยอะมาก และสถานที่ที่ท่านอาจจะไม่เคยมาไม่เคยเจอเลยนะครับ หินสามวาฬที่อยู่ในลอตเตอรี่งวดนี้ อยู่อันนี้ก็ Amazing
ครับ
นะครับ เป็นรูปหินพ่อแม่ลูกนะครับ ภูทอกท่านลองมาเดินดูฮะ7ชั้นของภูทอกเป็นไงบ้างนะครับ
ครับ
ที่บึงโขงหลงนะครับ เป็นยังไงมาสายมูต้องมาบึงโขงหลงนะครับ
ครับ
ถ้ำนาคามาดูซิว่าหัวพญานาคเกศพญานาคเป็นยังไงบ้าง
อืมครับ
นะครับ แล้วก็มีอีกหลายอีกน้ำตกอีก7แห่ง
ครับ
นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเรายินดีต้อนรับคนบึงกาฬใจดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดบึงกาฬครับ
ครับ
ดินแดนมหัศจรรย์แห่งลุ่มน้ำโขงครับ
ครับเอาละครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬท่านจุมพจน์วรรณฉัตรสิริด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีครับผม